โดยภายในงานสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่น ได้พร้อมใจกันร่วมพิธีอัญเชิญ ทิพยสุทธาโภชน์และพิธีอัญเชิญทิพยมาลาบุปผาสวรรค์ เพื่อน้อมบูชาข้าวพระ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรและกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยได้รับความเมตตาจากพระปลัดพงษ์อนันต์ วิสุทธิวังโส เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนางาโน่ เป็นประธานสงฆ์ ส่วนกัลยาณมิตรวันสิดาสคตะ และกัลยาณมิตรพิกุลมูลอามาตย์ นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ซึ่งบรรยากาศสงบเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยภาพแห่งความปลื้มปิติ ภาคบ่ายคณะสงฆ์เจ้าหน้าที่และสาธุชน พร้อมใจกันน้อมจิตบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และบูชาข้าวพระ ก่อนที่กัลยาณมิตรวนิดา อิอิดะ จะได้อัญเชิญผ่านธูปเทียนแพ สักการะพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ส่วนพระปลัดพงษ์อนันต์ วิสุทธิวังโส ท่านประธานสงฆ์ได้เปิดกรวยสักการะ จากนั้นเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ทั้งยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด บูชาธรรมหลวงปู่พระผู้ปราบมารครั้งที่สี่ โดยมีประธานอัญเชิญผ้าป่าบำรุงวัด คณะที่หนึ่ง กัลยาณมิตร วันศิดาสคตะ และกัลยาณมิตรสศิประภาธนกะ ส่วนคณะที่สองกัลยาณมิตรพิกุล มูลอามาตย์และกัลยาณมิตรวันนาพันมาก ในการนี้ผู้แทนคณะประธานก็ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า และเนื่องในโอกาสอันดี วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย กัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะ กัลยาณมิตรสุดสวัสดิ์ทาคาสึกะ และกัลยาณมิตรปราณีสคตะ ได้ร่วมใจทอดผ้าป่าสมทบกฐิน เชื่อมสายบุญกับพระผู้ปราบมาร ส่วนในช่วงท้าย ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาถ่ายทอดธรรมะอันทรงคุณค่า เกี่ยวกับประวัติของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ด้วยความซาบซึ้งใจ